ช่วยในการมองเห็นเนาะพ่อใหญ่กับแม่สมศรีก็จะไปพร้อมกันนะคะ เพราะว่า ทางร้านเขาส่งอีเมลมา พ่อใหญ่นัดก่อนแม่สมศรี5 นาที แต่ว่าเราก็จะไปพร้อมกันก่อนที่จะออกไป แม่สมศรีก็มาขออนุญาตนั่งพูดคุยกับเพื่อนๆก่อน วันนี้ก็เพิ่งเลิกงานมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวแล้วก็จะออกไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ชีวิต <laughs> ยุ่งวุ่นวายมากไหน ไปหาหมอฟันมานะคะ ไปหาหมอฟันมาดีอย่างหนึ่งที่ ทาง NHS จ่ายให้นะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าถ้าได้จ่ายเองนี่บอกเลยว่ากระเป๋าแบนแน่นอน เพราะว่าไปหาหมอฟันแต่ละทีเราต้อง จ่ายแพงมากนะคะ อยู่ที่นี่การรักษาฟัน การรักษารากฟัน หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับฟัน ถ้าเราได้ออกเองนะคะเพื่อนค่ะ แม่สมศรีก็ไม่ค่อยอยากจะไปเนาะ อย่างกับไปขูดหินปูน แต่ละทีไปขูดหินปูนแม่สมศรีจ่ายเองนะคะ ครั้งละ 65 ปอนด์นะคะเพื่อนเพื่อนค่ะ 65 ปอนด์ก็ตีเป็นเงินไทยก็ ไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะคะเพื่อนค่ะเดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะคะว่า การที่แม่สมศรีไปขูดหินปูนครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือทุก 3 เดือน เขาจะมี ทางคลินิกก็จะส่งข้อความมา ไม่ส่งข้อความมาก็โทรมามาจิกเราเลยนะคะว่าถึงเวลา ที่เราจะ make appointment ที่เราจะไปนัดเวลาขูดหินปูนอีกแล้วนะคะ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งนี่3-4ครั้งเราก็จ่ายไม่ไหวเนาะ เพราะถ้าก็แม่สมศรีก็ไม่ได้ไปบ่อยๆเนาะเพราะว่าการที่เราไปขูดหินปูนก็คือเหมือนแบบว่าเราไปตกแต่งฟันเสริมความงามอะไรประมาณนี้ทาง NHS ก็จะไม่ได้จ่ายให้นะคะ ในส่วนของแม่สมศรีแต่ถ้าเป็นท่านอื่นก็อาจจะจ่ายให้นะคะ แต่ว่า ครั้งหนึ่ง65 ปอนด์ก็เกือบ 3,000เนาะเพื่อนๆค่ะ เกือบ 3,000 65 ปอนด์นี่แพงนะคะ แม่สมศรีทำงาน 2 วันเลยนะคะ ถึงจะได้ในราคานี้เนาะ ทางร้านก็ ทางคลินิกหมอฟันก็พยายามส่งข้อความมาหาเราเหมือนเขาก็อยากมีรายได้นะเนาะเพื่อนๆค่ะ เขาก็ส่งข้อความ มาย้ำเราบ่อยๆว่า เรามีโอกาสเราก็คือได้สิทธิ์ที่จะ นัดเวลาแล้วนะ นัดเวลาไปเจอไปพบทันตแพทย์เพื่อขูดหินปูนใช่ไหมคะ แต่ว่า เราดูสภาพฟันเราแล้ว มันก็ยังไม่ มีหินปูนเกาะติดอะไรมากมายใช่ไหมคะ การที่จะไปครั้งหนึ่งเราก็ต้องควักกระเป๋ากระเป๋าแบนก็ไม่ได้ว่าจะไปบ่อยๆ ปีหนึ่งสองครั้งนะคะเพื่อนๆค่ะ การที่แม่สมศรีไปขูดหินปูนเนาะสองครั้งก็ปีหนึ่ง130 ปอนด์ก็แพงอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะถ้าคิดเป็นเงินปอนด์เนาะถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4,000 อะไรประมาณนี้ 4,000 5,000 ก็ว่ากันไปเนาะเพื่อนๆค่ะ การขูดหินปูนครั้งหนึ่ง แต่ว่าพ่อใหญ่ของแม่สมศรีก็คือไปขูดฟรีนะคะ แม่สมศรีก็ไม่เข้าใจแต่ว่าก็คือคลินิก คลินิกของพ่อใหญ่กับหมอฟันกับแม่สมศรีคือคนละคลินิกกันนะคะเพื่อนๆคะแต่ก่อนก็เคยอยู่คลินิกเดียวกัน แต่เกิดปัญหาอะไร แม่สมศรีก็เลยขอย้ายมาอยู่ในคลินิกนี้ก็คือจะ ลูกสองคนก็มาอยู่คลินิกเดียวกันกับแม่สมศรีเนาะ เด็กที่นี่นะคะ ถ้าเรามีปัญหาฟันก็คือฟันไม่เรียงกันไม่สวย รัฐบาลก็มีการช่วยเหลือเราไปลงชื่อไว้นะคะ อาจจะลงชื่อไว้เป็นปีถึง 2 ปีนะคะ ก็คือรัฐบาลจะสนับสนุนในการจัดฟันให้เด็กที่นี่ฟรีค่ะ แต่ว่าตั้งแต่อายุ การที่จะจัดฟันได้ก็คือห้ามเกิน 18 นะคะ ทางรัฐบาลจะสนับสนุนในค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะ ตอนนี้ลูกชายแม่สมศรีกับ สาวน้อยนะคะ ไปลงชื่อไว้แต่ก็ไม่รู้ว่า จะได้คิวเมื่อไหร่นะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่สายสตองขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจเนาะพอดีกำลังพูดถึงเกี่ยวกับ การไปจัดฟันที่นี่ค่ะ ไปจัดฟันไปหาหมอฟันที่นี่ค่ะ มาให้กำลังใจขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็คือ ไปจัดฟัน ไปจัดฟันไปหาหมอฟันที่นี่นะคะ ก็คือ บางคลินิกก็ฟรี ถ้าเป็นคลินิกของรัฐบาลเนาะก็ฟรีก็ว่ากันไป แต่ว่าถ้าเป็นคลินิก private เราก็ควักกระเป๋าจ่ายเองเนาะแต่เด็กๆที่นี่ก็คือจะได้การ สนับสนุนได้การ support จากรัฐบาลที่นี่ก็คือ รักษาฟันฟรี จัดฟันฟรี แต่ว่าต้องก่อนอายุ 18 นะคะเพื่อนๆค่ะก่อนอายุ 18